สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาดูเหล็กหลังบ้านกันว่าเป็นยังไง ไหนไหนไหน พี่ซับสำรวจอะไรลูก ฮะ เนี่ยค่ะ พอแม่กิ่งเปิดประตูหลังบ้านออกมาเด็กๆก็มาย่องย่องย่องชะโงกดูกันแบบนี้ แม่กิ่งไปดูคลิปของเมื่อคืนนี้ที่แม่กิ่งลงค่ะ และมี FC เยอะมากๆบอกว่าน่าจะมีงู พอทุกท่านบอกว่าน่าจะมีงู น่าจะโดนงูกัด มันทำให้แม่กิ่งไปนึกย้อนกลับว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นงูได้ เพราะว่าตรงคอบังโก้ค่ะ น้องมันมีเมือกเยอะมาก เพราะว่าพูดถึงถ้าโดนน้ำมันก็ไม่น่าจะเป็นเมือกเยอะขนาดนั้น เพราะว่าแม่กิ่งเช็ดเมือกทั้งล้างแล้วอะไรแล้วก็มาเช็ดเมือกเมือกก็ยังไม่หายเมือกตรงคอน้องอะค่ะ แล้วก็ไปนึกย้อนอีกทีนึงว่าตรงคอน้องมันจะมีจุดแดงๆอยู่จุดหนึ่งแม่กิ่งก็ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นเลือดเกิดกลางอะไร แต่ว่าน้องตรงอื่นร่างกายน้องไม่มีเลือดเลยนะคะไม่มีแผล ก็มีแค่ตรงที่เมือกตรงคอเยอะ พอ FC หลายท่านบอกว่าอาจจะโดนงูกัดงูไอ้นี่ มันก็เลยทำให้งูกัดงูกินแต่กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แม่กิ่งนึกถึงตรงที่เมือกที่คอน้องเยอะ แล้วน้องก็ดูเปียกปอนทั้งตัวเลย แต่ว่าช่วงหางไม่ค่อยเปียกมาก แต่ว่าช่วงคอเนี่ยจะเปียกแล้วก็จะเปียกมากแล้วก็เมือกตรงคอจะเยอะมาก แม่กิ่งก็เลยชักไม่แน่ใจว่าน้องได้รับอุบัติเหตุจริงๆหรือว่าโดนงูรัด โดนงูกัดแล้วงูรัด พอเจอแบบนี้แม่กิ่งชักกลัวแล้วค่ะ กลัวไม่รู้จะทำยังไงทีนี้ ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวมากห่วงลูกๆ แต่กลางคืนแม่กิ่งก็คือต่อไปนี้ช่วงนี้แม่กิ่งก็กลางคืนแม่กิ่งจะไม่ให้เด็กๆออกมาที่สวนหย่อมแล้วค่ะ ก็คือจะปิดประตูไว้ อย่างน้อยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่กลางวันคิดว่าคงไม่น่าจะเป็นอะไร ตกใจอะไรกันลูกตกใจอะไรกัน ดมกันไปดมกันมาตกใจกันค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งจะให้ช่างมาดูค่ะ พอดีคุณตาคุณยายหมอท่านได้เมตตาแม่กิ่ง ท่านบอกว่าให้ช่างมาดูตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้ใหม่หมดเลย เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งจะให้ช่างมาดูแล้วจะทำอะไรได้บ้าง แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้แม่กิ่ง ชักกลัวมากๆกลัวมากๆห่วงลูกๆกลัวถ้ามีงูเข้ามาจริงๆแล้วงูมันก็เล็ดลอดได้ทุกมุมก็ยิ่งกังวลค่ะ ท่าน FC ท่านใดพอจะทราบว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องงูนี้ยังไง บอกแม่กิ่งมาหน่อยนะคะว่า เราจะทำยังไงได้บ้างกับเรื่องงูตรงนี้ถ้าเป็นงูจริงๆนะคะ แต่พอแม่ FC หลายท่านบอกว่า น่าจะเป็นงูกัดงูรัดน้อง งูกินน้อง แม่กิ่งก็ มานึกถึงที่เมือกที่คอน้องเยอะๆแม่กิ่งก็ชักเริ่ม นึกไปถึงงูแล้วค่ะทีนี้ แต่เราจะแก้ปัญหาไม่ให้งูมันเข้ามาได้ยังไง มีตัวยาอะไรที่มันแบบ ช่วยอะไรได้ไหมคะแม่กิ่งก็ไม่เคยทราบเกี่ยวกับเรื่องงูเลย แนะนำหรือบอกแม่กิ่งมาได้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนขึ้นไปข้างบนก็จะไม่เป็นสุขกันก็จะไปนั่งกันอยู่อย่างนั้น และพี่ทรัพย์ของเราก็จะนั่งอยู่แต่อย่างนี้เมื่อวานก็อยู่อย่างนี้ทั้งวันค่ะ ทองเอกไม่กลัวเหรอลูกทองเอกมาไม่ต้องไปตรงโน้นลูก มามามา แม่กิ่งเดินเคาะดูหมดแล้วนะคะ เดินเคาะดูหมดแล้ว กลางวันก็เลยปล่อยให้พวกเขาออกมาสักหน่อย คิดว่ากลางวันน่าจะไม่มีอะไรค่ะ ให้เขาออกมานั่งกันที่สวนหย่อม ไม่ต้องไปสำรวจลูกไม่ต้องสำรวจออกมาออกมา มาขึ้นมานอนเล่นข้างบนมาลูกป่ะ ขึ้นไปนอนเล่นข้างบนไปลูกป่ะเร็วๆดูสิ มาลูกมา ท่านใดมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องงูแนะนำแม่กิ่งบอกแม่กิ่งมาได้นะคะ ตอนนี้ใจเป็นห่วงลูกๆมาก มาลูกมาเข้ามาในบ้านมา ตอนนี้กลายเป็นแม่กิ่งผวาไปเลยค่ะ เช้ามาต้องรีบมาดูเด็กหลังบ้านก่อน ว่าพวกเขายังอยู่ดีกันไหมปลอดภัยกันไหม เหตุการณ์ร้ายๆเมื่อวานที่เกิดขึ้นทำให้แม่กิ่งผวา แล้วก็เวลาพอมาหลังบ้านทีไรก็จะนึกถึงมองเขาตลอด นึกถึงเวลาที่เขาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งคอยวิ่งหลบแม่สวนแม่ เพราะว่าน้องก็จะเป็นแมวที่ไม่ค่อยให้แม่จับเท่าไหร่ให้แม่อุ้มเท่าไหร่ แต่ก็อุ้มได้ค่ะก็คืออุ้มได้ แต่น้องก็จะคอยวิ่งหลบหลีก เรื่องของเรื่องคือกลัวแม่ไม่อยากให้แม่เช็ดขี้หูขี้ตาเพราะว่าน้ำตาเขาจะไหลเรื่อยๆเนาะแม่กิ่งก็จะเช็ดให้น้องตลอด แต่ แล้วเขาก็จะเป็นแมวตัวสีขาวของ กลุ่มหลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีเขาตัวเดียวที่เป็นแมวสีขาว แต่พอออกมา ก็ไม่เห็นเขาวิ่งสวนไปสวนมาแล้ว ก็คิดถึงน้องเหมือนกันค่ะ แม่ลูเซียของเรา อ้วนมากค่ะลูเซียตอนนี้ อ้วนมากๆ ลีลาคนสวยแต่งตัวค่ะทองกวาว ทองกวาวกับมอง ลิซ่าร้องทำไมลูกลิซ่าจะกินอะไร เวลาเขาอยากกินเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะลิซ่า เช้ามาก็จับกลุ่มกันแบบนี้ค่ะ ศัตรูน้อยของเรา ศัตรูน้อยตาน้องดีขึ้นนะคะ ก็ยังวิ่งเล่นซุกซนได้เหมือนเดิมค่ะสำหรับสตูล สตูลพร้อมพี่ๆตาน้องก็ลืมได้ ปกติค่ะ ก็แต่ว่าแม่กิ่งก็ยังให้กินยาหยอดตาให้อยู่ อยากออกอยู่ในกรงนานไม่ได้ใจจะขาด ร้องแง้ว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  โอ้ยดูดูดูแล้วเมื่อคืนแม่เอาไว้ในกรงแล้วได้นอนไหมลูกฮะ ฮะสตูล แม่เอาไว้ในกรงแล้วหนูได้หลับได้นอนไหมลูก แม่เสือน้อยของแม่เนี่ย ดูนะคะแต่งตัว เดี๋ยวนี้เวลานอนแต่งตัวนี่ตัวยืดตัวยาวหอมกันกับพี่ทองแท่งนะลูกนะ หอมกันหอมกัน พอเจอเหตุการณ์ของเด็กหลังบ้านแม่กิ่งก็กลัวไปหมดแล้วค่ะ กลัวไปหมด เด็กๆตะมุตะมิกัน ก็ยังไงก็พรุ่งนี้ก็จะวันที่15แล้วก็จะต้องฉีดวัคซีนเด็กๆแล้วยังไงก็ขอความเมตตาด้วยนะคะ ตอนนี้วัคซีนก็ยังไม่พอค่ะค่าวัคซีน เพราะว่าค่าวัคซีนมันจะประมาณ 7-8 พันประมาณนี้ค่ะ 7,000 กว่า 8,000 ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้แม่กิ่งก็ยังได้ไม่พอ ตอนแรกได้ไม่พอเสร็จก็เอาไปรักษาสตูล 1,310 บาทแล้วก็เมื่อวานนี้ แม่กิ่งก็พา บองโก้ไปวัดก็หมดไป 2,000 บาท ที่เอาไปใช้จ่ายจากของเดิมก็ไม่พออยู่แล้วตอนนี้ยิ่งไม่พอใหญ่เลยค่ะ ถูกดึงไปอีก 3,000 กว่าบาท ยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาให้เด็กๆได้ฉีดวัคซีนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ดูละเกะละกะไปหมดเลยค่ะ เด็กๆทำอะไรอีกอะเนี่ยฮะ ดู ทำของแม่พังอีกแล้วสตูลน้อย ฮะ พรุ่งนี้ขอความเมตตาให้กับสตูลสตางค์พร้อมพี่ๆได้ฉีดวัคซีนด้วยนะคะนะลูกนะ นอนกอดหางพี่ทองก้อนค่ะ ฝั่งทางนี้ก็อ้อนทางข้างหน้า อันนี้ก็อ้อนกันเหลือเกินรักกันเหลือเกิน ฮะ อ้อนกันมากๆ สตูลเงยหน้ามาบอกพ่อพ่อแม่แม่ FC สิลูก เมตตาหนูด้วยนะคะ ขอความเมตตาให้พวกหนูได้ฉีดวัคซีนพรุ่งนี้กันด้วยนะคะ ทั้งสตูลสตังเลยค่ะ กอดกันรักกันลูกอู้คิดถึงกันคิดถึงกัน คิดถึงกันนะลูกนะ ดู รักมากรักไม้อ้อนพี่ทองก้อนตลอด นะทองอุไรทองไพลินเนี่ย ความน่ารักน่าเอ็นดูของเขาค่ะ